ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงวัดที่3แล้วเราข้ามวัดที่2ไปเพราะว่าเราร้อนมากตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงตรงตอนนี้อยู่ที่วัดศรีพันต้นศรีพันต้นเนี่ยมันมาจากคำว่า ต้นไม้อะไรสักอย่างหนึ่งอะที่ต้นที่1,000เนี่ย
เขาก็มาปลูกที่นี่
ใช่เป็นของเจ้าเมืองเนี่ยมาปลูกที่นี่อดีตเจ้าเมือง
ถอดรองเท้า
เข้าไปดูเป็นสีทอง
ถอดหมวกไหมไหว้พระ
ใช่ มันร้อนมาก
จะแว้นไปไหน วัดที่นี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะสีเหลืองทองอลามอลามทุกแบบว่าทุกสัดส่วนทุกส่วนสัตว์
เข้ามาดูสวยมาก
ทองหมดเลยจ้ะ
มีจิตรกรรมฝาผนังด้วย
ก็จะทองหมดเลยนะเสาเสา
คันหัวหมวกกันน็อกคนอื่น
คล้ายๆวันนี้จะทัวร์9วัดยังไงเจ้าคน กราบนมัสการกันสักนิดนึง
หลับว่า หลับอยู่ตาย
แล้วเดี๋ยวเราจะ
ไม่สนใจไม่ตื่นเลย
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่ตื่นเลยดูสิ
ถ่ายแล้วเมื่อกี้
ยังไงก็ไม่ตื่น
ผายปอดไหม
ง่วงมากเลยเหรอ ง่วงมากใช่ไหม ง่วงจริงๆ <laughs> ไปพากันเถอะค่ะทุกคน